สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Storyteller Channel เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูน เมื่อประมาณ 4 ปีที่ผ่านมา ซึ่งคุณต้น ผู้ที่ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งในตัวจังหวัดลำพูน ได้ไปรู้จักกับพวกรุ่นพี่ที่เป็นคนต่างจังหวัด มาทำงานอยู่ในแผนกเดียวกัน ทุกคนตกลงกันว่าจะไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง หลังจากเลิกงานก็ได้ไปซื้อของเตรียมไว้ ตอนเช้าก็ออกเดินทางไปด้วยกันทั้งหมด 4 คน รุ่นพี่ 3 คน ชื่อคุณอ้อย คุณโหน่ง และคุณพล พอไปถึงที่อ่างเก็บน้ำ ก็ได้เข้าไปถามกับเจ้าหน้าที่ว่าสามารถค้างคืนได้ไหม เจ้าหน้าที่ก็ตอบว่า ค้างคืนไม่ได้ เพราะว่ากลางคืนมันอันตรายมาก เจ้าหน้าที่ก็มีไม่เยอะ คุณต้นและรุ่นพี่ก็เดินกันเข้าไปในอ่างเก็บน้ำ จนไปถึงที่โล่งๆที่หนึ่ง มีไว้สำหรับให้คนตกปลา ช่วงนั้นก็จะมีคนอยู่เยอะพอสมควร แต่คุณต้นกับรุ่นพี่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะค้างอยู่ที่นี่1คืน ก็เลยเดินลึกกันเข้าไปในป่า จนได้ไปเจอตลิ่งเล็กๆ เป็นพื้นที่โล่งๆ ด้านหลังนั้นเป็นป่าทึบ พอเลยออกไปอีกหน่อย มีเรือเก่าๆ ลอยอยู่ในน้ำข้างขอบตลิ่ง ทั้งหมดจึงเลือกที่จะปักหลักอยู่แถวๆบริเวณนี้ คุณต้นกับรุ่นพี่นั่งตกปลาไปจนถึงช่วงหัวค่ำของวันนั้น ก็ได้พากันทานข้าวกันปกติ จนเวลาประมาณ ตีหนึ่ง คุณอ้อยปวดปัสสาวะ จึงเดินหายเข้าไปในป่า หายไปประมาณ 5 นาที ทุกคนก็ได้ยินเสียงคุณอ้อยกรีดขึ้น คุณโหน่งจึงรีบวิ่งเข้าไปดู แล้วสักพักก็กลับออกมาพร้อมกับคุณอ้อย คุณอ้อยบอกว่ามีคนแอบดูอยู่ตรงต้นไม้ข้างๆ บริเวณใกล้ๆตลิ่ง อยู่ใกล้ๆเรือลำนั้น ทุกคนจึงได้ส่องไฟฉายเข้าไปดู แล้วตะโกนออกไปว่า ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา ทุกคนจึงตะโกนออกไปอีกรอบ ว่าใครอยู่ตรงนั้น ออกมา แล้วทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งฝ่าดงหญ้าเข้าไปในป่า ทุกคนตกใจมาก จึงส่องไฟให้สว่างไปทั่วบริเวณ จนเวลาผ่านไปสักพัก พอเห็นว่าไม่มีสิ่งไหนขยับเขยื้อน คุณต้นกับคุณพลจึงลองเดินเข้าไปดู แต่ก็ไม่เจออะไร จึงเดินกลับออกมา ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไร จึงนั่งตกปลากันต่อ แล้วคุณต้นก็สังเกตเห็นเรือเก่าๆ มันลอยออกไปจากข้างๆตลิ่ง ทั้งๆที่ไม่มีลมพัด ทุกคนจึงนั่งมองแล้วต่างก็แปลกใจ คุณโหน่งจึงกระโดดลงไปในน้ำ แล้วลากเรือกลับเข้าตลิ่ง เพราะมันจะเกะกะตอนตกปลานั่นเอง แต่หลังจากผ่านไปราวๆครึ่งชั่วโมง เรือลำนั้นก็ลอยออกมาอีกครั้ง ทุกคนต่างเริ่มเอะใจ คุณต้นก็เริ่มคิดแล้วว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า เพราะคุณอ้อยก็บอกอยู่ว่าเห็นคนอยู่แถวแถวเรือลำนั้น ทุกคนจึงช่วยกันสอดส่องว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่า เรือลำนั้นก็ค่อยๆลอยออกไปไกลจากตลิ่งเรื่อยๆ จนพ้นเงาของต้นไม้ใหญ่ แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาที่เรือ เห็นเป็นลักษณะเงาดำๆของคนตัวใหญ่ ที่ยืนอยู่บนหัวเรือเก่าๆลำนั้น ทุกคนต่างตกตะลึงและเงียบกริบ มองไปยังเรือลำนั้นกันเป็นตาเดียว คุณต้นเพ่งมองฝ่าความมืดเข้าไป ก็เห็นเงานั้นเคลื่อนไหว เอนตัวไปมาอยู่บนเรือ คุณต้นก็รู้สึกขนลุกเย็นวาบไปทั้งตัว จึงส่องไฟไปดูอีกครั้ง แล้วตะโกนถามออกมาอีกว่า ใครอยู่ตรงนั้น แสงไฟจากไฟฉายส่องไปกระทบกับเรือ จึงเห็นเป็นเรือไม้เก่าๆดำๆ กลับมองไม่เห็นคนที่ยืนอยู่บนเรือ แต่ยังคงเห็นเป็นลักษณะเงาดำๆใหญ่ๆ โยกไหวตัวมาช้าๆ คุณอ้อยคลานหนีเข้าไปในเต็นท์ คุณโหน่งกับคุณพลจึงลุกขึ้นมาช่วยกันส่องไฟฉายไปที่เรือ แล้วจู่ๆเงาดำที่อยู่บนเรือก็หายไป แล้วสักพักเรือก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ ทุกคนช่วยกันส่องดูบนผืนน้ำรอบๆบริเวณนั้น เพราะกลัวว่าคนที่อยู่บนเรือจะกระโดดลงไปในน้ำ แต่พอดูแล้วก็กลับไม่เห็นอะไร คุณโหน่งจึงใช้เบ็ดเขวี้ยงตะขอเข้าไปที่เรือ เพื่อที่จะดึงเรือกลับมา เหวี่ยงไปประมาณ3 รอบก็เกาะเรือได้ แต่เรือกลับลอยหนีออกไปอีกทาง คุณโหน่งพยายามดึงจนสายเอ็นทั้งหมดม้วน แต่ดูเหมือนว่าจะดึงเอาไว้ไม่อยู่ เลยต้องตัดสายเอ็นทิ้งเสีย เรือลำนั้นก็ค่อยๆลอยห่างออกไปในความมืด คุณต้นใช้ไปส่องดูอีกครั้ง ก็เห็นเงาของผู้ชายกลับมาอยู่บนเรืออีก แล้วยืนโยกตัวไปมา ทุกคนต่างไม่พูดอะไรกัน ต่างช่วยกันเก็บของแล้วเข้าเต็นท์นอนทันที คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบมากๆ จนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแหวกน้ำเข้ามาใกล้ๆ ใกล้ๆกับตลิ่งตรงจุดที่กางเต็นท์อยู่ แต่ทุกคนก็ไม่กล้าออกไปดู และต้องรอจนถึงรุ่งเช้า ถึงจะกลับออกไปได้ เพราะเจ้าหน้าที่จะปิดประตูอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ในตอนกลางคืน พอรุ่งเช้า คุณต้นและรุ่นพี่ก็กลับออกมาจากอ่างเก็บน้ำตรงนั้น และได้ไปคุยกับแม่ค้าแถวๆหน้าอ่างเก็บน้ำ แม่ค้าบอกว่าจะไปนอนทำไม ไม่มีใครเข้าไปแถวนั้นหรอกนะ แต่ก่อนมันจะมีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่ง ประมาณ10หลังคาเรือนได้ แต่ตอนนี้มันร้างไปแล้ว อยู่ลึกเข้าไปจากตรงนั้นอีก มันไม่มีถนนตัดผ่าน แต่หากถ้าจะไป ก็ต้องใช้เรือไป คุณต้นและทุกคนจึงได้รู้ว่า เรือลำเก่าๆลำนั้น มันพยายามจะลอยไปทางหมู่บ้านร้าง คุณต้นจึงถามถึงประวัติของหมู่บ้านร้าง แต่แม่ค้าก็ตอบกลับมาว่า ป้าพูดมากไม่ได้หรอก หนองน้ำอาถรรพ์เป็นเรื่องที่ผู้เผยแพร่ ผู้นี้ได้ประสบพบเห็นมาด้วยตนเอง ได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2546 ที่ผ่านมา คนเล่าได้พิจารณาแล้วว่า สมควรที่จะนำมาเล่าสู่ท่านผู้อ่านผู้ฟัง เพราะจะได้รู้ว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์อยู่ และเป็นเรื่องยากนักที่จะเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้ขึ้นให้เห็นสักครั้ง เรื่องมีอยู่ว่า นายชาญเป็นลูกคนที่สองของคุณลุง เมื่อเติบโตขึ้นมาก็ได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่3 แต่ไม่ได้เรียนต่อ จึงไปเรียนขับรถกับญาติฝ่ายพ่อที่อยู่ในเมืองได้1 ปี ต่อมาก็ได้ไปทำงานที่กรุงเทพ โดยมีเพื่อนฝูงที่ไปทำงานก่อน ช่วยติดต่อหางานให้ งานก็คือ ขับรถแท็กซี่รับจ้าง โดยเช่าจากเถ้าแก่เป็นรายวัน และให้ค่าประกันพร้อมเสร็จสรรพ เขาขับรถแท็กซี่รับจ้างอยู่ได้ปีกว่า เถ้าแก่ก็ให้ไปขับรถที่บ้าน ไปส่งลูกๆไปกลับโรงเรียน คงจะเป็นเพราะเขาเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต ได้เงินเดือน 7,000 บาท ให้ที่พักอยู่อีกด้วย โดยไม่ต้องเสียค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟแต่ประการใด ต่อมาชาญได้ไปรู้จักกับสาวสวยคนหนึ่ง มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายอาหารอีสาน มีลาบ ต้ม และส้มตำ อยู่แถวนางเลิ้ง เป็นคนภาคอีสานเช่นเดียวกัน บ้านอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ชาญได้ไปอุดหนุนร้านนี้เป็นประจำ ความคุ้นเคยสนิทสนม ทำให้เกิดความรักความเห็นใจกันขึ้น และได้ไปมาหาสู่กัน เป็นเวลานานเกือบปี ทั้งสองก็ตกลงจะแต่งงานกัน ชาญเขาก็ได้เก็บหอมรอมริบเงินทองไว้ได้พอสมควร จึงขอลาออกจากงาน เพื่อกลับบ้านพร้อมด้วยสาวคนรัก เมื่อไปถึงบ้านก็ได้เล่าความเป็นไปในความรักกับสาวคนนี้ และตกลงจะแต่งงานกัน พ่อแม่เมื่อรู้ก็ไม่ได้ห้าม เพราะถึงเวลาสมควรที่จะแต่งงานแล้ว เงินทองก็เก็บหอมรอมริบมาได้ ถึงวันฤกษ์งามยามดีก็ไปสู่ขอตามพิธี พร้อมค่าสินสอดทองมั่นและกำหนดวันแต่งงานด้วย เมื่อถึงกำหนดวันแต่งงาน ก็ได้จัดการเครื่องขันหมาก ข้าวของจำเป็นขึ้นรถสองแถวหนึ่งคัน พร้อมด้วยญาติพี่น้องไปร่วมด้วย ประมาณ 20 คน ออกเดินทางกันตั้งแต่ตี 4ในวันนั้น เพื่อให้ทันเวลาการแต่งงาน และในวันนั้น ผู้เล่าเรื่องก็ได้ไปร่วมงานด้วย ไปถึงบ้านเจ้าสาว เวลาประมาณ 7:30 น.ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ 12 กิโลเมตร พวกเราได้รับการต้อนรับจากฝ่ายเจ้าสาวเป็นอย่างดี และเป็นกันเองทุกทาง เมื่อถึงกำหนดเวลาแต่งงานแล้ว เจ้าบ่าว เจ้าสาวก็เข้าพิธี นั่งเคียงคู่กันที่หน้าต้นบายศรี เพื่อทำพิธีสู่ขวัญ ตามประเพณีของชาวอีสานบ้านเฮา เมื่อเสร็จพิธีแล้วต่างก็ผูกข้อไม้ข้อมือ ให้ศีลให้พรกัน ต่อจากนั้นก็มีการสัมมาคารวะเจ้าโคตร ญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นก็มีการเลี้ยงข้าวปลาอาหาร เหล้าเบียร์กันตามปกติ โดยเฉพาะเจ้าภาพทางฝ่ายหญิงเลี้ยงฝ่ายชาย มีการพูดหยอกเย้า สนุกสนานเฮฮา ประมาณเกือบเที่ยงก็ได้พักผ่อน จนถึงเวลาบ่ายสอง ทางฝ่ายญาติเจ้าบ่าวก็อำลากลับบ้าน ก่อนจะกลับบ้าน ทางญาติฝ่ายเจ้าสาวก็ได้เตรียมอาหารการกินฝากด้วย เพื่อจะได้ไปรับประทานระหว่างทางในเวลาหิว ได้เวลาก็พากันสั่งลา แล้วก็พากันขึ้นรถเดินทางกลับ รถได้มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมือง แล้วออกนอกถนนใหญ่ มุ่งหน้าสู่จังหวัดยโสธร พอรถวิ่งผ่านทุ่งนา ป่าละเมาะไปประมาณ 30 กิโลเมตร พวกเราก็มองเห็นหนองน้ำแห่งหนึ่ง และที่ริมฝั่งก็มีต้นหว้าต้นใหญ่อยู่ ซึ่งห่างจากถนนใหญ่ไปประมาณ 15 วา ผู้เล่าจึงบอกคนขับให้ชะลอ แล้วให้ไปหยุดอยู่ตรงที่ใต้ต้นหว้า เพื่อหยุดพักและรับประทานอาหาร เมื่อรถหยุดทุกคนพากันทยอยลง และพักอยู่ใต้ร่มหว้า เพื่อหยุดพักและรับประทานอาหาร ส่วนใหญ่ไม่ลงไปอาบน้ำ มีแต่ผู้เล่าและผู้หญิงแก่ๆ 3-4 คนที่อาบน้ำในหนองนั้น เพราะอากาศก็ร้อนเหลือเกิน เมื่อพากันลงไปอาบน้ำ แทนที่จะอาบน้ำล้างตัวธรรมดาก็หาไม่ แต่กลับพากันเล่นน้ำ เอามือกระทุ้งน้ำให้เสียงดังเป็นกลอง พร้อมร้องเพลงและหยอกเย้ากัน เสียงหัวเราะเฮฮากึกก้องไปหมดในบริเวณนั้น นอกจากนั้นแล้วก็พากันไปเด็ดเอาดอกบัวมาเล่นกัน ห่างจากหนองน้ำไปทางทิศเหนือประมาณ8 วา เป็นเนินดินที่ราบสูงประมาณ1 ไร่ มีต้นโพใหญ่อยู่ตรงกลาง ใต้ต้นโพมีศาลเจ้าปู่ตาตั้งอยู่ มีต้นตะเคียน ต้นตะแบก ต้นประดู่ และต้นเต็งรัง เรียงรายกันไปในบริเวณนั้น และมีกอไผ่ป่า 5-6 กอ เรียงกันล้อมรอบในเนินดินนั้น ทุกคนที่ลงไปเล่นน้ำในหนองน้ำก็หารู้ไม่ว่าเป็นที่หวงแหนของเจ้าปู่ตามาช้านานแล้ว ใครก็ตามจะล่วงเกินไม่ได้ ในขณะที่พากันลงเล่นน้ำสนุกเพลิดเพลินอยู่นั้น ได้เกิดสิ่งแปลกประหลาดขึ้น คือได้มีงูตัวหนึ่ง เท่าต้นมะพร้าว สีขาวสลับดำ โผล่หัวชูคอพ้นน้ำขึ้นราว3 ศอก อ้าปากแลบลิ้น ตาทั้งสองเท่าไข่เป็ด และมีสีแดงเหมือนไฟ ทุกคนเมื่อมองเห็นอย่างนั้นแล้ว ต่างตกตะลึงร้องกรีด พากันตะเกียกตะกายหนีขึ้นฝั่งอย่างไม่คิดชีวิต ผู้หญิงบางคนเมื่อถึงฝั่งก็สลบเลย ต้องช่วยกันพยาบาลอยู่นานจึงจะฟื้น เมื่อทุกคนขึ้นฝั่ง งูใหญ่ตัวนั้นก็มุดดำลงหายไปในน้ำ ผู้เล่าผู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง เมื่อขึ้นจากหนองน้ำกันหมดแล้ว นึกว่าจะรับประทานอาหาร ทุกคนกลับบอกว่า ไม่ต้อง รีบกลับบ้านดีกว่า เพราะมีเหตุการณ์แบบนี้ไม่ดีเกิดขึ้น ต่อจากนั้นก็พากันทยอยขึ้นรถเตรียมตัวจะกลับบ้าน แต่พอคนขับรถไปสตาร์ทรถ รถกลับสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด ได้ตรวจดูน้ำมันเครื่องยนต์ สายไฟ ตรวจดูทุกสิ่งอย่างก็เป็นปกติดี ทุกคนเศร้าใจกันไปตามๆ จึงพากันลงจากรถ นั่งจับกลุ่ม รอเวลาที่รถจะติด ในขณะนั้นมีชายคนหนึ่งเดินผ่านเข้ามาใกล้ๆ สะพายของเอาแหพาดบ่า เข้าใจว่าคงไปทอดแหหาปลากลับมา ได้เห็นพวกเรานั่งจับกลุ่มกัน และเห็นคนขับกำลังสตาร์ทรถอยู่ แต่รถไม่ติด จึงถามว่า พวกท่านพากันมาจากไหน แล้วจะไปไหนกัน ผู้เล่าก็บอกว่า มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด ไปงานแต่งหลานชาย เสร็จแล้วจะพากันกลับยโสธร และได้มาแวะพักผ่อน อาบน้ำที่หนองนี้ แล้วจะพากันกลับบ้าน แต่สตาร์ทรถยังไงก็ไม่ติด ไม่รู้เป็นอะไร ได้ตรวจดูรถก็ปกติดี ชายคนนั้นได้กล่าวต่อไปอีกว่า ที่พากันลงอาบน้ำ ได้ขออนุญาตเจ้าปู่ตาก่อนหรือเปล่า พร้อมกับชี้มือขึ้นไปที่ต้นโพใหญ่ ได้พากันส่งเสียงดังหรือเปล่าครับ พวกผมผิดไปแล้ว เพราะไม่รู้ว่าเจ้าปู่เจ้าตาจะหวงห้าม กรุณาคุณช่วยพวกผมด้วยนะครับ ชายคนนั้นได้บอกว่า ให้คนไปหาดอกไม้มา ถ้ามีธูปเทียนด้วยจะยิ่งดี ท่านเจ้าปู่ตาใจดีอยู่ดอก ผมรู้ดี เพราะที่นาผมก็ติดอยู่กับหนองน้ำแห่งนี้ จากนั้นก็ได้ให้คนรีบไปหาธูปเทียนดอกไม้ บังเอิญมีเหลืออยู่ในรถ พอหามาได้ แล้วชายคนนั้นก็พาพวกเราทั้งหมด ขึ้นไปที่ศาลเจ้าปู่ตา ใต้ร่มโพใหญ่ เมื่อไปถึงก็ได้พร้อมกันกราบ แล้วชายคนนั้นก็จุดธูปเทียนวางดอกไม้ในจาน และได้กล่าวคำขอขมาลาโทษ เจ้าปู่ตาเอ๋ย พวกญาติพี่น้องมาจากทางร้อยเอ็ด ไปงานแต่ง จะเดินทางกลับยโสธร ได้พากันมาพักที่ร่มไม้อาบน้ำในหนอง เพราะไม่รู้ว่าเจ้าปู่ตาหวงแหน พวกเขาได้กระทำผิดไปแล้ว โปรดจงยกโทษให้อภัย อโหสิกรรมให้พวกญาติพี่น้องทางไกลด้วยเถิด เวลาก็เกือบจะโพล้เพล้แล้ว ทันใดนั้นเทียนที่จุดไว้ก็ดับวูบลงทันที แสดงว่าเจ้าปู่ตาได้ให้อภัยเราแล้ว จึงพากันกลับบ้านโดยไม่ต้องพะวักพะวนต่อไป ทุกคนต่างดีใจ ต่างยกมือประนมกล่าวขอบคุณปู่ตา และขออำลา เมื่อพากันไปหารถ คนขับจึงขึ้นรถไปสตาร์ท ที่น่าแปลกก็คือ สตาร์ทครั้งเดียวก็ติดอย่างน่าประหลาดใจ ทุกคนดีใจและกล่าวขอบคุณและอำลาชายใจดีคนนั้น แล้วพากันขึ้นรถออกเดินทาง มุ่งหน้าสู่จังหวัดยโสธร ต่างพากันพิพากษาวิจารณ์กันว่า น่าอัศจรรย์ งูตัวใหญ่ตัวนั้นคงจะเป็นเจ้าปู่ตาจำแลงมาบอกเรา และทำให้เราสตาร์ทรถไม่ติด แต่เมื่อมาขอขมาลาโทษแล้ว ทุกสิ่งอย่างก็เป็นไปในทางที่ดี สิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์มีอยู่จริงในโลกนี้ มีอยู่ 4-5 คน ที่ร่วมมาในรถบอกว่า ไม่เคยเชื่ออะไรพวกนี้ ไม่เคยเห็นสิ่งลี้ลับอย่างนี้ แต่บัดนี้ได้เชื่อสนิทใจแล้ว เพราะได้รู้เหตุการณ์และเห็นด้วยตา ค่ำมากแล้ว ตะวันกำลังจะลับฟ้า ฝูงนกกาพากันทยอยบินกลับคืนคอน พวกเราได้พากันถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ และเรื่องมหัศจรรย์ลี้ลับก็ได้จบลงไปแล้ว หากท่านผู้ฟังชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ